บ้านคุณมีปลวกอยู่หรือเปล่า เช็ค 4 สัญญาณเตือนก่อนจะสายเกินไป สัญญาณแรก ลองเคาะไม้หรือผนังในบ้านดู ถ้ามีเสียงกลวงๆ เหมือนไม้ข้างในกลายเป็นโพรง นั่นอาจเป็นเพราะปลวกแอบแทะกินอยู่ภายใน โดยที่คุณไม่รู้ตัวเลยสักนิด สัญญาณที่ 2 คุณสังเกตรอยดินเล็กๆ ตามขอบวงกบประตู หน้าต่าง หรือมุมพื้นไหม ทางเดินดินแบบนี้คือทางลับของปลวกที่มันสร้างไว้เดินไปกลับจากรัง มันคือหนึ่งในร่องรอยที่ชัดเจนที่สุด ว่าปลวกกำลังทำรังอยู่ในบ้านคุณ สัญญาณที่ 3 ผนังบวม สีลอก เป็นคลื่น หรือแตกร้าว หลายคนคิดว่าเป็นเพราะความชื้น แต่จริงๆ แล้ว ปลวกสามารถสร้างความเสียหายให้โครงสร้างผนังจากด้านในโดยที่คุณไม่เห็น และนั่นคืออันตรายที่แอบซ่อนอยู่ สัญญาณสุดท้าย หากคุณพบแมลงเม่าบินเข้ามาเล่นไฟในบ้านช่วงกลางคืนบ่อยๆ แล้วเห็นปีกมันหล่นอยู่ตามพื้นหรือหน้าต่าง นั่นอาจไม่ใช่แมลงธรรมดา แต่มันคือปลวกวรรณสืบพันธุ์ที่กำลังมองหาที่วางไข่ และบ้านของคุณอาจกำลังกลายเป็นรังของมันก็ได้ ถ้าคุณพบสัญญาณเหล่านี้ อย่ารอจนทุกอย่างสายเกินไป เพราะปลวกไม่เคยรอให้คุณเตรียมตัว ปรึกษาเราฟรี ตรวจพื้นที่ฟรี ไม่มีค่าใช้จ่าย เพราะบ้านของคุณควรปลอดภัยจากปลวกตลอดทั้งปี